อันนี้ขอดักไว้ก่อนเผื่อจะมีคนคิดแบบนี้
แค่นี้คิดเองไม่เป็นหรือยังไง
พี่ฟังก่อนพี่ฟังก่อน
คิดคอนเทนต์ไม่เป็นหรือยังไง
พี่ฟังก่อนฟังก่อน
ทำไมต้องก๊อปปี้คอนเทนต์คนอื่นเลียนแบบคอนเทนต์คุณโอ๊ตจากช่องสนองนิดด้วยล่ะ
ฟังก่อน ฟัง ฟังฟัง ฟัง
คิดเองไม่เป็นหรือยังไงทำไมต้องลอกคนอื่นมา
กูบอกให้มึงฟังกูก่อน
ปัญญามีแค่นี้หรือไง
มึงฟังกูแป๊บนึง
ทำไมคิดแค่นี้ไม่ได้ก็อย่าไปทำคอนเทนต์เลย
เออ กูรู้แล้ว ฟังกูก่อน ให้กูพูดบ้าง
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ หลังจากที่ผมได้ไปร่วมกิจกรรมที่ช่องสนองนี้ คุณโอ๊ตก็ได้ส่งข้อความถามว่าของรางวัลได้รับหรือยัง น่าจะส่งถึงแล้วนะครับ สนใจจะทำคลิปนี้ to unbox ไหมล่ะครับ ในเมื่อคุณโอ๊ตถามมาอย่างนี้ ผมก็คงต้องตอบว่า ก็ได้เด้คือก็รู้ว่าคุณโอ๊ตถามขำๆกะเอาฮาแต่ผมนั้นกะเอาจริง ก็เลยได้มาเป็นคลิปอย่างที่พวกคุณได้ดูกันนี่แหละครับ